สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือ Pick a Card Love Reading ภายใน1เดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่หรือไม่นะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาใหม่เนื่องจากในไลฟ์สดของอาจารย์สันนะคะ ปัญหาอินเทอร์เน็ตขัดข้องนะคะ จึงตัดตอนนะเหลือแค่ตอนต้นนะคะ ตอนท้ายๆไปถึงการ์ดกองที่3เนี่ยไม่มีอาจารย์ซันเลยทำเป็นคลิปให้ดีกว่านะคะ จะได้รับชมได้เต็มนะคะ ตลอดทั้งคลิปนะ จะได้ไม่มีปัญหาขัดข้องทางด้านอินเทอร์เน็ตนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ เหมือนตอนไลฟ์สดก็มีให้เลือก 3 ใบนะคะ การ์ดใบที่ 1 2 และ 3 ใช้พลังงานแล้วก็ความรู้สึกสื่อถึงนะคะ ว่าคุณรู้สึกว่าการ์ดใบไหนเป็นของคุณ ภายใน1เดือนนี้จะมีคำตอบให้คุณได้รู้ว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่คุณหรือไม่อย่างไร แล้วก็รวมถึงพลังงานเนื้อคู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ไปต่อกันได้เลยนะคะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับจองคิวอ่านไพ่ส่วนตัวกับอาจารย์ซัน ก็ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดใต้คลิปเช่นเดียวกัน หินสวยๆ พลังงานดีๆ ก็ลิงก์ Instagram ใต้คลิป รวมถึง New Channel Sound of Love ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ ทำใจให้สงบ ทำใจให้สบายนะคะ ค่อยๆหลับตา ลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วตัดสินใจเลือกใหม่เริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง การ์ดใบที่ 1 2 และ 3 ภายใน1เดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่หรือไม่ เอาละค่ะ น่าจะตัดสินใจเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ์ดใบที่1ก่อนนะคะ ว่าจะได้เจอนะคะ ใน1เดือนนี้หรือไม่นะคะ เนื้อคู่ของคุณเปิดออกมาเป็น yes ค่ะนะคะ ถ้าในไลฟ์สดตรงกับคลิปนี้ถือว่าเคลมนะ แต่ว่าพลังงานเนื้อคู่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้นะ เพราะเราจะเปิดสดใหม่กันอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ไม่เป็นไร ก็รับไว้ทั้ง2พลังงานเลยก็แล้วกันนะ เผื่อว่าจะได้เจอทั้ง2คนนะคะ หรือว่าอาจจะตรงกันก็ได้ พลังงานของการ์ดใบที่1นะคะ ออกมาบอกว่า yes ใช่แล้วใน1เดือนนี้มีเกณฑ์ว่าคุณนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเนื้อคู่ของคุณกันเลยว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นอย่างไรรวมถึงอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Angel ออกบอกว่า yes นะคะ ใน1เดือนนี้แหละ ภายใน1เดือนนับจากที่ได้เจอคลิปนี้ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ ดูพลังงานเขาหรือเธอกันหน่อยนะ ว้าว เนื้อคู่จริงๆแหละ ดูสินะคะ2ถ้วยขึ้นเลยนะคะ เป็น soulmate นะคะ เป็น perfect match โอ้ย ไพ่สวยมากๆทีเดียว ไพ่สวยมากๆทีเดียวนะคะ เป็น1ถ้วยนะคะ และ Justice มันเป็นโชคชะตาจริงๆนะคะ เป็นคู่แห่งโชคชะตานะคะ ต้องบอกต้อง confirm เลยว่าเป็นคู่แห่งโชคชะตาจริงๆนะคะ เอาละค่ะ คุณที่เลือกการ์ดใบที่1นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เนื้อคู่ของคุณเนี่ย มีพลังงานของการที่พันผูกด้วยโชคชะตา มีชะตาพันธะผูกพันกันจึงได้มาประสบพบเจอกันนะคะ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุล คนคนนี้คุณจะได้พบเจอเขาแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่อาจจะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ คือมีการทักทายมาแบบไม่คาดคิดจากคนที่คุณเห็นแล้ว โอ้โห โปรไฟล์ดีจังเลย แต่ไม่ใช่สแกมเมอร์นะ คุณจะต้องเช็คก่อนว่าเขาไม่ใช่สแกมเมอร์ผ่านทาง call วิดีโอนะคะ แล้วก็คุยกันไปให้แน่ใจว่าตรงตามพลังงานที่อาจารย์ซันจะอ่านให้ฟังเนี้ยนะคะ เนื้อคู่คุณมีสิทธิ์ว่าจะเป็นคนแดนไกล เป็นคนที่อยู่ไกลกัน หรือว่าพบเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ อาจจะเป็นคนไทยแล้วก็หรือจะเป็นต่างชาติก็ได้ตามคำขอ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยนะคะขึ้นอีกแล้ว ในไลฟ์สดก็หนึ่งถ้วยขึ้นนะคะถ้วยกาลิกขึ้นนั่นหมายความว่าพลังงานคนคนนี้มาตามแรงบุญแรงอธิษฐานตามคำขอของคุณ แล้วก็เป็น Good Karma เป็น New Karma Relationship ดังนั้นไม่ใช่คนเก่าไม่ใช่คนเดิมนะคะ เป็นพลังงานคนใหม่ล้วนๆที่คุณจะได้เจอกันในครั้งนี้นะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาของคนหนึ่งถ้วยนะคนคนนี้เนี่ย คุณและเขาเจอกันน่ะจะมีความรู้สึกเหมือนเป็น love at first sight นะคะ รักแรกพบ ประสบพบเจอกันก็รู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น บุคลิกลักษณะหน้าตาจะเป็นไปตามที่คุณร้องขอหรือขอพร ดังนั้นเมื่อคุณไปขอพรกับเทพแห่งความรักไว้ ไม่ว่าจะเป็นพระตรีมูรติหรือใดๆก็ตามนะคะ ระบุให้ชัดเจนหรือคุณอาจจะระบุไปแล้ว คุณก็จะได้ตามนั้น สูงต่ำดำขาวเสื้อผ้าหน้าผม รวมถึงนิสัยใจคอ ฐานะทางด้านการเงินครบ มีครบ นะสายเปย์ทุ่มเทในความสัมพันธ์ใดๆที่คุณขอพรไว้ มีครบ คุณจะได้ตามนี้ 100% เต็มนะคะ แล้วก็ ไพ่ออกมาบอกว่าในบางทีบางครั้งบางคราวการเจอระหว่างคุณกับเขามันจะเหมือนเรื่องเหลือเชื่อ แต่มันคือพรหมลิขิตจริงๆนะคะ ระยะเวลาการเจอกันเนี่ยมันอยู่ใน 1 เดือนอยู่แล้ว แต่ in the near future เมื่อ 2 คนได้เจอกัน การสานสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในท้ายที่สุดการแต่งงานจะมาถึงอยู่ที่เด็กถือถ้วย ก็คงจะอีก 1-2 ปีขึ้นไปมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้แต่งงานกับเขาหรือเธอคนนี้ เขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตและโชคชะตาของคุณเร็วมากๆนะคะ ชีวิตเนี่ยอาจจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ไม่ใช่สิ <laughs> พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ เอ้ยไม่ใช่ อะไรก็ใดๆก็ตามแต่นะคะ หยอกหยอกหยอกอย่าเพิ่งงอนนะ คือชีวิตเนี่ยจะเปลี่ยนผันเยอะมากนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี จากที่ชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันดิ่งสุด เจอคนคนนี้ชีวิตคุณจะขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะ แต่อาจารย์ซันก็มักจะบอกเสมอว่าอย่ารอให้เขามาพลิกชีวิตเลยค่ะ พลิกชีวิตตัวเองก่อน แล้วพอเจอคนคนนี้จะยิ่งพลิกพลิกพลิกนะ พลิกขึ้นไปอีกนะคะ จะยิ่งพุ่งทะยานสูงขึ้นไปอีกนะคะ อายุอานามของคนคนนี้ก็เป็นไปตามคำขอ ใครอยากได้เด็กก็ได้เด็กนะจ๊ะ ใครอยากได้คนอายุมากกว่าก็ได้คนอายุมากกว่า เพราะว่าไพ่ถ้วยกาลิกอ่ะมันขึ้นคู่กับ Justice คนคนนี้มาตามชะตาที่ผูกพันกันแต่ชาติปางก่อนด้วย 1 2 ตามคำอธิษฐานที่ขอพรไว้นะคะ ขออะไรบ้าง พระเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทั้งหลายอ่ะก็จะอวยพรให้คุณตรงตามนั้นนะคะ คือเต็มล้นเลยแหละ เต็มล้นเลยล่ะ ถ้วยใบนี้นะคะ ถ้วยแห่งความรักใบนี้ก็คือเต็มล้นเลยนะคะ ดังนั้นขออวยชัยให้พรให้คุณทั้งสองอ่ะได้เจอกันเร็วๆนะคะ ตามระยะเวลาของไพ่ที่บอกเอาไว้ทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแถมให้สักหน่อยว่า Archangel นะคะ <coughs> มีอะไรอยากที่จะบอกคุณขออภัยสำหรับเสียงนะ Archangel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะคะ ไหนดูซิปิดท้ายอีกสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่1นะคะ Archangel อยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ บางทีความรักครั้งนี้อาจจะมาจากสิ่งใหม่ๆที่คุณคาดไม่ถึงก็จงมองหาสิ่งใหม่ๆรอบๆตัวด้วยเช่นเดียวกัน ออกจาก comfort zone สักนิดนึงนะคะ ออกจากโซนสบายสักนิดนึง แล้วคุณก็มีโอกาสจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นั่นเอง พลังงานเหมือนคุณยังไม่ได้เจอกัน ถ้าได้เจอถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณภายใน1เดือน คือจะไม่ได้ต้องให้คุณรอนาน แล้วก็สานสัมพันธ์ไปจนกระทั่ง 1-2 ปี ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ตกร่องป่องชิ้นแต่งงานกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนที่เลือกการ์ด ใบที่2นะคะ การ์ดใบที่2 เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะคะ ใบที่2ภายใน1เดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่หรือไม่ขออนุญาตจิบน้ำสักเล็กน้อยนะ โอเค การ์ดใบที่2ดูซิ in the near future นั่นหมายความว่าอาจจะได้พบเจอเนื้อคู่อยู่ในระยะเวลา 3 เดือนขึ้นไปบวกหรือลบ บวกหรือลบ อาจ จะเจอก่อน 3 เดือนก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ in the near future ขึ้น อาจจะไม่ได้ภายในเดือนนะคะ อาจจะได้อยู่ประมาณ 3 เดือนขึ้นไปบวกหรือลบนะคะสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่ 2 นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของเขาหรือเธอกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เช็คพลังงานของเขาหรือเธอกันหน่อยนะ ขอทราบพลังงานความรักคนที่เลือกการ์ดใบที่ 2 ค่ะ เอาละการ์ดใบที่ 2 พลังงานเป็นอย่างไรไหนดูซิ ไพ่ดีนะ ไพ่เป็นไพ่8เหรียญนะคะ โอเคค่ะ ไพ่สื่อสาร และไพ่2เหรียญไหนดูซิ เหมือนว่าคุณและเขาอาจจะเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวอ่านให้เป็น2เคสนะคะ เหมือนว่าคุณและเขาเคยเจอกันมาก่อน หรือว่าเคยมีความผูกพันกันมาก่อน เคยชอบกันมาก่อน เคยคุยกันมาก่อน อะไรใดๆก็ตามนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ให้ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนคนนี้นะคะ หรือเดี๋ยวถ้าใครไม่ได้มีในลักษณะนี้ เดี๋ยวอ่านให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราเอาในเคสแรกก่อน เคสแรกมีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอหรือว่าเนื้อคู่ของคุณที่จะได้เจอภายใน3เดือนขึ้นไปบวกลบเนี่ย มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอ เคยผูกพัน เคยคุยกันมาก่อน เคยมีความรู้สึกนะคะ เหมือนว่าจะได้สานสัมพันธ์แล้ว แต่ก็มีเหตุให้ห่างหายกันไป มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ให้ได้มีโอกาสเจอ ให้ได้มีโอกาสออกเดทสานสัมพันธ์กันอีกครั้ง และหนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรีบ ไม่รีบร้อนนะคะ ดูกันไปยาวๆ อนาคตข้างหน้ากว่าจะได้แต่งงานกันก็คงจะต้องดูกันไปยาวๆนะคะ ทีนี้ ใช่เลย อนาคตการแต่งงานมี แต่ว่าอาจจะต้องอยู่ที่ประมาณ 3-4 4-5 ด้วยซ้ำไป 4-5 ปีนะ ถึงจะมีเกณฑ์การจะได้แต่งงานกันเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่ 2 แต่อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าอยากให้มันเร็ว ก็สามารถพูดคุยกันได้นะ ในความรู้สึกของอาจารย์ซัน ดังนั้นอย่าไปซีเรียสเครียดเรื่องของเวลาให้มันมากนัก แต่ในหลายๆเคสนะคะ มันมีเคสของการโยกย้ายอยู่ ดังนั้นน่ะการแต่งงานกันมันอาจมีเกณฑ์การจะต้องย้ายถิ่นฐานไปสร้างครอบครัวที่ต่างประเทศอันนี้ 4-5 ปีแน่ๆ เนื่องจากเอกสารต่างๆใดๆนะคะ ถ้าคุณได้พบเจอกันแล้วเนี่ยระยะเวลาการแต่งงานก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ใน part ของคนที่เคยเจอเคยคุยกันมาก่อนเดี๋ยวจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร แล้วมีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่ แล้วก็เริ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแต่คนคนนี้พลังงานเป็นพลังงานที่ดีอยู่นะ ไม่ได้เป็นพลังงานที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะแต่เป็นพลังงานที่ไม่คุณก็เขาอะแอบคลั่งรักกันอยู่ในใจแอบชอบแอบคลั่งแอบปลื้มอะไรประมาณนี้ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกรแล้วก็ราศีพิจิกนะคะทีนี้อีกเคสหนึ่งเนาะในเคสหรือว่าในกรณีที่ ไม่เคยมีคนเคยคุยหรือคนที่เคยรู้จัก เนื้อคู่ของคุณคนนี้จะเป็นคนที่คลั่งรักหนักมากคลั่งรักแล้วก็ทุ่มเทในความรักมากๆนะคะพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะ take care ไปไหนไปกันลุยไหนลุยนั่นน่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนแดนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้เพราะว่าไพ่ Chariot กับไพ่แปดไม้เท้าเนาะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะผ่านทางการเดินทางนะคะผ่านทางการโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องเรียนนะคะหรือเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยอยู่ที่คนละครึ่งเลยแหละไพ่แยกกันได้ชัดเจนมากนะขึ้นอยู่กับว่าคุณไปอยู่ loop ไหนก็ได้เจอเขาใน loop นั้นแหละนะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตามีเสน่ห์เย้ายวนใจนะคะเป็นผู้หญิงที่ดูเซ็กซี่มีเสน่ห์สวยนะคะดูแลตัวเองดีมากๆนะคะผิว ส่วนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณเนี่ย ก็คงจะนะคะ เป็นคนที่ สุขุมลุ่มลึกดูเท่ดูมีเสน่ห์นะคะ คือเป็นคนที่มีแต่คนอยากเข้าใกล้นะคะแต่เขาก็ไม่ได้ซีซัวในเรื่องของความรักนะ ทีนี้เนี่ย คนที่คุณจะได้เจอเนี่ยนะคะอาจารย์ซันบอกไปแล้วเนาะอาจจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ได้บุคลิกลักษณะหน้าตาตามนี้นะคะผิวออกไปทางขาวเหลืองนะคะหรือผิวออกไปทางคมเข้มเซ็กซี่ก็ได้ดูมีเสน่ห์นะคะผมสีเข้มตาสีเข้มประมาณนี้แหละ นะคะอาจจะได้ออกเดทกับคนในโซนอิตาลีหรือลาตินบ้างละงานนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ พอได้เจอเนี่ยเรื่องความรักเรื่องแต่งงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่เขาจะค่อยเป็นค่อยไประมัดระวังเพราะว่าเขาอยากที่จะให้มันมั่นคงหน้าที่ของเขาเนี่ยเหมือนว่าจะทำงานทางด้าน financial นะคะแต่ไม่ใช่พวกมาหลอกให้คุณลงทุนคริปโตนะแยกแยะนะคะ ทำงานทางด้าน financial เป็นหลักนะคะแล้วก็เขาอาจจะทำงานทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์เกี่ยวกับทางด้านการเงินเป็นหลักนะคะหรืออาจจะอาชีพอื่นๆได้แต่หลักๆก็ประมาณนี้นะคะถ้าได้เจอกันแล้วเนาะไพ่ Hermit ออกมาบอกว่าให้พาไปทำบุญเลย นะคะทำบุญเสริมชะตาซึ่งกันและกันเผื่อว่าจะได้แต่งงานเร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้ถ้าใครไม่อยากรอการแต่งงานนาน แต่ว่าไม่ว่ายังไงคุณทั้งคู่ก็คงจะได้เจอกันอยู่แล้วล่ะนะคะ ถ้าได้เจอก็มีโอกาสได้เจอกันในทางตัวจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะคะถ้าได้เจอกันอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนเท่านั้นแหละ มีเกณฑ์เดินทางไปมาหาสู่กัน แล้วก็มีเกณฑ์การออกเดทสานสัมพันธ์กันนะเกินกว่า 1 ครั้งนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะปีหนึ่งอาจจะมาถึง 7-8 ครั้งก็ได้ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นคนเอาใจใส่ใส่ใจในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการสานสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณรอนานนะคะ คุณจะไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้นะคะ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นบุญกุศลจากคนที่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลคุณอยู่ก็ได้นะคะ ใครที่คุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคนใกล้ตัวเสียชีวิตที่รักคุณมากๆอะค่ะ เขาจะส่งคนคนนี้มาดูแลคุณนะคะ ก็ขอให้ได้เจอกันในเร็วๆวันนี้ น่าที่จะครบแล้วนะ ระยะเวลานู่นนี่โอเคบอกไปแล้วน่าที่จะครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าแองเจิลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะไหนดูซิ ดูแลความรู้สึกจิตใจความเชื่อมั่นของคุณให้ดี ตอนนี้ vibration ของคุณที่เลือกพลังงานที่2อาจจะตกมาก่อนหน้านี้ ตกในความรู้สึกที่ว่าหรือมันจะไม่มีวะมันนานจังเลยอะไรประมาณนี้ ตัดคำนั้นทิ้งไปแล้วให้มีความเชื่อมั่นว่ายังไงคุณต้องได้เจอแน่นอนแหละ คุณต้องได้รับแน่นอน แล้วก็ take action ด้วย รับรองว่าสิ่งต่างๆ มันจะเกิดขึ้นจริงตามนี้อยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ การ์ดใบที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงาน คุณที่เลือกการ์ดใบที่3กันหน่อยว่า ภายใน1เดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่หรือไม่นะคะ คนที่เลือกการ์ดใบที่3เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันการ์ดใบที่3 เย้ within the next few months ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็คงจะไม่ได้อยู่ภายในเดือนนะคะ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าตีให้ซะว่า 3-5 เดือนเนาะ แต่จริงๆอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนน่ะกำลังดีนะคะ 3-5 เดือนขึ้นไปบวกหรือลบนะคะ ก็คือเร็วๆนี้แหละมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ เอาล่ะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเนื้อคู่ของคุณกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะ ไหนดูซิ ควีนถือถ้วยละมุนละไมมากเลย เนื้อคู่ของคุณหนนี้นี่เป็นคนโรแมนติกนะคะ แต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งฟ้าคนละซีกโลกนะ ประมาณนี้ค่ะ ไหนดูซิ Wheel of Fortune คุณคนนี้เป็นความรักที่มั่นคงนะเป็นสิ่งใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิตที่คุณกำลังจะได้เจอ แล้วอาจารย์สันก็ต้องย้ำว่าคนคนนี้จะคุ้มค่าสำหรับการรอคอยเนอะนะคะคงจะเจอในอีกประมาณนี้แหละค่ะไม่เกิน 3-5 เดือนไม่เกินนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้มีพลังงานของความอบอุ่นห่วงใยเอาใจใส่อ่อนโยนรูปงามนามก็เพราะอะไรจะขนาดนั้นอาจารย์ซันขนาดนั้นแหละนะคะขนาดนั้นนะคะ เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติเปอร์เซ็นต์สูงถึง 80% ทีเดียวนะคะถ้าเป็นคนไทยก็คงจะเป็นคนไทยที่อยู่แดนไกลอยู่ไกลกันหรือว่าชีวิตเขานั้นผูกพันกับชาวต่างถิ่นแดนไกลนะคะอาจจะเป็นนักเรียนนอกก็ได้นะคะประมาณนี้นะ คนคนนี้มีพลังงานของความรักความอ่อนโยนความอบอุ่นความเอาใจใส่สูงมากๆทีเดียวนะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาอย่างที่บอกเลยรูปงามนามก็เพราะตรงสเปคคุณแหละตรงใจจริงๆมันจะเกินกว่าสเปคคุณไงคุณอาจจะรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอเป็นไปได้สิในเมื่อ Universe ส่งมาให้มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะคะขอให้โอบรับโอกาสครั้งนี้เอาไว้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอเขา Wheel of Fortune กับ The Star นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอผ่านทางสื่อโซเชียลได้รวมถึงเจอกันผ่านโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เกิดขึ้นไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาเขาอาจจะเดินทางมาท่องเที่ยวในที่ที่คุณกำลังจะไปแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวคุณมีเหตุที่จะต้องให้เดินทางไปไหนมาไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ได้ประสบพบเจอเขาหรือเธอคนนี้เจอกันด้วยโชคชะตานะคะคนคนนี้เป็นความรักที่มั่นคงนะเป็นความรักที่จริงจังจริงใจซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแล้วก็จิตใจดีมีเมตตากับคุณมากๆนะคะแล้วก็พลังงานด้านหลังสำรับก็ยังบอกว่าเขาเป็นคนที่อย่างที่บอกเลยนะรูปงามนามเพราะแล้วก็รวยทรัพย์นะคะฐานะร่ำรวยนะคะสถานะของเขาหรือเธอคนนี้ก็เป็นคนโสดนะคะยังไม่เคยผ่านการมีครอบครัวยังไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนด้วยซ้ำไปนะคะอายุอานามของเขาเนี่ยอาจจะมากหรือน้อยกว่าคุณอยู่ที่ประมาณ 2-5 ปีขึ้นไปนะคะบวกหรือลบก็ได้นะคะสำหรับคุณที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะจะเข้ามาในลักษณะที่คุณอาจจะรู้สึก มันช่างโรแมนติกเหลือเกินมันช่างเป็นพรหมลิขิตนะคะถ้าเกิดว่าคุณได้เจอเขาแล้วเนี่ยการเดินทางมาเจอกันจะค่อนข้างเร็วเพราะอะไรไม่มีไพ่รอเลยสักใบ จะเจอกันค่อนข้างเร็ว พัฒนาความสัมพันธ์เร็วนะ แต่อาจจะแต่งงานช้าหน่อยอยู่ที่ 2-3 ปี นั่นอาจจะหมายถึงการที่เขาอาจจะหอบเงินหอบทองมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณที่ประเทศไทยก็ได้ หรือเขาอาจจะต้องเตรียมบ้านที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะให้คุณโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับเขาก็ได้ คือไพ่มันมีไพ่โยกย้ายทั้งสองฝั่ง นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องใช้ชีวิตในลักษณะเดินทางไปอยู่ที่ประเทศเขา 6 เดือน มาอยู่ที่ประเทศไทย 6 เดือนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ชีวิตดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เหรอ เกิดขึ้นได้สิ ถ้าคุณมีความเชื่อ ตัดสินใจลงมือทำ แล้วก็เลือกคนน่ะอย่าซีซัว นะคะ ขอเห็นคุณค่าตัวคุณเองไว้เสมอ อย่าซีซัวในการเลือกคน ไม่งั้นจะหมดทั้งตัวหมดทั้งใจนะ อาจารย์ซันเตือนไว้เท่านี้แหละนะคะ เอาล่ะ หน้าที่จะครบแล้วนะ รูปร่างบอกไปแล้วนะคะ แต่งงานกันเมื่อไหร่บอกไปแล้ว อาชีพการงาน การเจอ โอเค หน้าที่จะครบแล้วสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่3 นั้นเดี๋ยวเรามา เช็คพลังงานของ Angel กันหน่อยนะคะว่า Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างสำหรับคนที่เลือก <coughs> การ์ดใบที่3นะคะ It's up to you ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เตรียมอะไรต่างๆไว้มากมาย แล้วก็กำลังจะส่งคู่รักที่ดีมาให้ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะว่าจะรับโอกาสนี้ไว้หรือเปล่า เพราะว่าเนื้อคู่คุณจะดีเกินกว่าที่คุณคาดคิดไว้สำหรับคุณที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะ เอาล่ะ รักและเป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ